ฝั่งนี้บังไหมคะ
ฝั่งนี้ไม่บังฝั่ง
เอานะครับก็
ท่านนายก
วันนี้ก็ วันนี้ก็จะมา กราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านให้ได้ทราบเหมือนกับทุกครั้งนะครับว่า คณะรัฐมนตรีของผมเนี่ยเมื่อได้มีการสรุปไปที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มาจาก คนนอกวงการเมืองแล้วก็เป็นมืออาชีพนะครับ ก็จะมา เปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบวันนี้ ทาง ผมและท่าน เอกนิตินะครับก็ได้เชิญ คุณศุภจีสุธรรมพันธ์นะครับ มาหารือกัน แล้วก็ได้เชิญให้ท่านมาช่วยงานรัฐบาลใน ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่ง เอ่อเราก็ได้ทำความเข้าใจกัน ได้ หารือกันเรื่องนโยบายที่เราต้องทำ ในเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ ประเทศ และกับพี่น้องประชาชนนะครับก็ ขอเรียนยืนยันว่า ในรัฐบาลนี้เราก็ จะมีมืออาชีพอีกท่านหนึ่งเข้ามานะครับช่วยงานใน ด้านการพาณิชย์คอมเมิร์ซการค้าขายการสร้างรายได้ ให้กับ ประเทศนะครับก็ก็คือคุณศุภจีซึ่งท่านก็จะมา ปฏิบัติหน้าที่นี้ภายใต้การกำกับดูแลของ ท่านเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสด้วยเพราะว่า ท่านก็จะควบในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับ
หัวหน้าไปจีบมันได้ไงเพราะว่าเป็นนักธุรกิจก็สบายอยู่แล้วเดี๋ยวมาทำการเมืองเดี๋ยวช้ำธุรกิจ
ก็ เอา ความคาดหวังเอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เอาประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติไปจีบท่าน นะ ขอให้ท่านได้เห็นแก่เรื่องพวกนี้ ขอให้ท่านท่านประสบความสำเร็จมามากมายแล้ว นะครับ แล้วท่านก็ มีประสบการณ์ มี ความสามารถในการบริหารจัดการ นะครับ กิจการแล้วก็ องค์กร ระดับใหญ่มาแล้วนะครับก็ ขอให้ท่านได้ช่วยเหลือ บ้านเมืองร่วมกัน นะครับ
ในในในมุมมองของนักธุรกิจมือโปรตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นนักธุรกิจใหญ่พูดตรงนี้เนี่ยคิดว่าในระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยมันจะสามารถ
ท่านมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ
ฟื้นกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงให้ได้แบบได้ผลที่สุด
ผม ผมผมคิดว่า คุณศุภจีไม่ใช่นักธุรกิจ
ค่ะ
แต่คุณศุภจีเป็นนักบริหารมืออาชีพ
ค่ะ
ท่านก็เป็นมนุษย์เงินเดือน นะครับ การที่ท่านเสร็จผมเชื่อว่าก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีมีรายได้มากพอสมควรทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ เราได้ ได้เชื่อมั่นว่าท่าน ท่านก็มีความเสียสละมากนะท่าน ผมว่าทิ้งเงินเดือน รายได้ต้องเท่าไหร่เป็นกรรมการตั้งกี่บริษัทนะครับเป็นกรรมการ อองค์กรใหญ่ๆตั้งหลายที่นะแล้วก็ท่านก็ยอมมา ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยก็ ก็ขอให้ให้โอกาสนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าพวกเราก็จะทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องห่วงครับ รัฐบาลผม อำนาจเต็มอยู่ที่ ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เราผมมีแต่ นโยบาย ตั้งเป้าถามว่ามีธงไหมมี ธงก็คือ ประเทศไทยต้อง เดินก้าวหน้าไปด้วยความมั่นคง นะครับต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชน นะครับได้ กลับมามีโอกาสให้มากที่สุดมีคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุด
ให้ความ
นั่นคือธงธงที่ผมให้
ให้ความมั่นใจยังไงกับบุคคลเหล่านี้ไหมคะที่เสียสละเข้ามาว่าเขาเข้ามาการเมืองแล้วเขาจะไม่เจ็บตัว
นะครับ บุคคลเหล่านี้เป็น ผู้ที่มีประวัติ ดีงาม นะครับ ไม่มีประวัติด่างพร้อย แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีความเสียสละทุ่มเทเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ท่านก็จะไม่ยอมมา มาทำอะไรที่มัน ไม่ดีไม่งาม นะครับโดยเฉพาะยิ่ง เมื่อท่านมาดำรงตำแหน่ง บริหารประเทศแล้วคำว่าสำหรับผมเนี่ยคำว่าบริหารราชการแผ่นดิน ใครที่ได้ใครที่ได้มาทำหน้าที่นี้ต้องถือว่า หนึ่งนอกจากจะเป็นเกียรติยศแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นหน้าที่ที่ สำคัญมากที่เรามี ประชาชนทั้งประเทศเนี่ย เป็นผู้ที่จะรับ ทั้งประโยชน์ทั้งโอกาส หรือแม้กระทั่งความเดือดร้อนถ้าเราทำผิดเพราะนั้นเราต้องมั่นใจว่า เราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็ทำงานกันเป็นทีม ความเป็นพรรคพวกกันมาก่อนนะครับรู้จักกันมาก่อนเป็นอย่างดี ก็ จะสามารถทำให้ความร่วมมือกันไม่มีตัดแข้งตัดขาไม่มีว่าต้องไปกังวลว่าเดี๋ยว พรรคนู้นจะได้คะแนนมากกว่า ผมได้คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเช่นกัน วันนี้มีแต่มีมีแต่พรรคประเทศไทยนี่แหละครับนะครับ เรา ผมจะจะให้การสนับสนุนการทำงานของคณะรัฐมนตรีทุกคนทุกพรรคนะครับตราบใดที่ <coughs> สิ่งที่ นำเสนอมานั้นเนี่ยมันมันเกิดประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
อยากอยากฟังเสียงท่านว่าที่รัฐมนตรีพาณิชย์แล้วว่ารัฐมนตรีคลังทีละคนว่า
เชิญเลย ผมไปรอร้านกาแฟก่อน นะ
คุณคุณธนา คุณอนุทินอย่าเพิ่งค่ะ
หมายถึงว่าอยากอยากอยากฟังถึงความมุ่งมั่นที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ค่ะ
ยัง ยังยังยังมีอีกค่ะ
ความความมุ่งมั่นที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ค่ะ
ก็มีความตั้งใจอย่างที่ท่านนายกได้พูดไปแล้วนะคะว่าระยะเวลาสั้นๆนี้เป็นระยะเวลาที่มีความท้าทายแล้วก็มีความสำคัญมากประเทศเราต้องเดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะระยะเวลาสั้นแค่ไหน ดิฉันในฐานะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานมาหลากหลายรวมถึงงานระหว่างประเทศมาด้วยเช่นกัน ตั้งใจจะนำเอาประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดมาทุ่มเทให้ในระยะเวลาสั้นๆนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งมีธงเดียวกันกับท่านนายกก็คือทำประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนให้ได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถค่ะ
ตอนนี้สังคมชื่นชมแล้วก็คาดหวังอะค่ะกดดันไหมคะ
อะไรเป็นปัจจัยที่ให้เข้ากับเอกชนมาการเมืองครับ
สังคมคาดหวังค่ะ
ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่ได้รับการชื่นชมแล้วก็ได้รับความคาดหวังถือเป็นกำลังใจที่ดีอย่างยิ่ง ดังนั้นยิ่งจะเป็นกำลังใจที่ต้องทำให้ทุกท่านไม่ผิดหวัง ดังนั้นก็จะประสานมือกับทีมงานทุกท่านภายใต้นโยบายของท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายก ท่าน เอกนิติในการทำเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเราให้กลับมาให้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น
เป็นการบ้านที่หนักไหมครับที่ต้องเข้ามาในช่วงเศรษฐกิจของประเทศเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นความท้าทายค่ะแต่ว่าเราก็มีความตั้งใจ ที่จะสามารถทำได้เราคงทำไม่ได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าเราจะเลือกสิ่งที่ทำแล้วเกิดผลกระทบอย่างดีที่สุดในระยะเวลาที่เรามีอยู่ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ระยะเร่งด่วนนี้จะทำเรื่องอะไรก่อนครับผมเพราะเรื่องสหรัฐเรื่องหลายๆอย่าง
ตรงนี้ขออนุญาตนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับโปรดเกล้าเลยค่ะแล้วก็ต้องรอท่านนายกด้วยในเรื่องของภาพใหญ่เพราะว่า
ว่า
รัฐมนตรีทุกคนนะคะคงต้องรอดูว่านโยบายหลักของเราภายใต้การนำของท่านนายกเนี่ยเป็นอะไรและเรามีหน้าที่ที่จะเสริมด้วยเป้าประสงค์เดียวกันคือทำประโยชน์สูงสุดให้ประเทศ
ว่า
ดังนั้นขออนุญาตยังไม่พูดเรื่องว่าจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ
ทางทางว่าที่ขุนคลังในเรื่องของโครงการอะไรคนละครึ่งที่จะเข้ามาหกสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบตรงนี้นี่จะดูแลระเบียบการเงินการคลังอะไรยังไง
อืมอ่าเชิญ
ช่วย
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับก็จริงๆตอนนี้ก็ด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่กระทรวงการคลังที่ท่านนายกได้ กรุณาเห็นประโยชน์ที่ว่าผมอยู่กระทรวงการคลังรู้กลไกในการขับเคลื่อนอยู่แล้วก็พยายามเนื่องจากอันนี้เป็นนโยบายที่ท่านนายกได้ประกาศไปแล้วก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆนะครับก็ยังไงรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้รอโปรดเกล้าเช่นเดียวกันนะครับ
หกสิบสี่สิบนี่จริงไหม
ก็เป็นเอ่อเป็นนโยบายท่านนายกที่ได้มอบให้ผมว่าจะต้องดูยังไงให้คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็คิดถึง เราแม้เรามีเวลาอันจำกัด แต่เราก็ต้องสามารถที่จะสามารถช่วยฟื้นเศรษฐกิจประเทศได้คำนึงถึงระยะยาวนะครับก็เป็นนโยบายที่ทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับให้ทำสั้นแล้วก็คู่กับยาวไปด้วยอันนี้ก็เป็นหลักการที่ท่านนายกมอบให้ก็กำลังทำการบ้านอยู่ครับ
ครับท่านนายกขอขออีกนิดหนึ่ง
ท่านนายกคะ
เปลี่ยนเรื่องครับเปลี่ยนเรื่อง
สอบประวัติเป็นยังไง
เปลี่ยนเรื่องครับ
ตอนนี้ทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้รับ รายชื่อแล้วก็ได้ส่งไปยัง หน่วยงาน ที่ เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีการตอบมาหลายคนแล้วแล้วก็คงทยอยตอบกลับมานะครับก็ so far so good นะครับ
คิดว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่คะเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติ
ก็คงสักคือที่บางบางที่เนี่ย มี ความล่าช้าเนื่องจากต้อง ไปถามบางหน่วยงานทุกจังหวัดเลย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งกี่จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ผมก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แต่ทางสรคก็บอกว่ามันมันมันเป็นหลักปฏิบัตินะซึ่งซึ่งเราก็ต้องต้องต้องให้เขาดำเนินการด้านนี้ให้เรียบร้อยก่อนก็ดีเหมือนกันจะได้ ไม่ต้องมีไม่ใช่เดี๋ยวพอบอกตรงนี้ไม่มีปัญหาเอาตั้งไปแล้วอีกสามวันมีปัญหาขึ้นมาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็เอาให้มันจบทุกอย่างนะครับเมื่อทุกอย่างส่งกลับมาอย่างเรียบร้อยแล้วผมก็จะจะ นัดประชุม หน่วยงานที่ที่ที่ เกี่ยวข้องเพื่อสรุปให้มีความเห็นตรงกันอีกครั้งว่า ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยน่าจะ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็จะเร่ง นำขึ้นทูลเกล้ากราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาต่อไปครับ
บุคคลที่มีข้อกังขาเช่นคุณวรพัฒน์ที่มีคดีค้างในปปชเนี่ย
อย่าไปเอ่ยชื่อคนอย่าไปเอ่ยชื่อคนทุกคน ทุก ทุกคนนะครับ ได้รับการส่งชื่อไปตรวจสอบประวัติ ในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคนที่ตรวจสอบ ก็เป็นหน่วยงานที่ที่เป็น องค์กรอิสระหรือเป็นหน่วยงานที่จะต้อง ดูแลในเรื่องของ ทะเบียนประวัติอะไรต่างๆถ้าเขาตอบตอบมามันก็เป็นอย่างไรก็อย่างนั้นก็ยืนยันถ้าคนมีปัญหาก็เป็นไม่ได้
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าการส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยบางคนก็ไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ไม่ผ่านก็เป็นไม่ได้ไงครับถ้าถ้าไม่ผ่าน
มีใช่ไหมคะ
ท่านนายกตอนนี้มากแค่ไหนคะที่ส่งมาไม่ผ่าน
ถูกตีกลับลงมา
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวต้องเราเราต้อง เขาส่งกลับมาปุ๊บเขาก็ต้องทางท่านเลขาครม.ก็ต้องรวบรวม แล้วก็นำสรุปให้ผมทราบอีกทีผมจะไปนั่งฟังทีละคนสองคนอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ก็เมื่อเมื่อท่านเลขาครม.รวบรวมมาแล้วท่านก็จะบอก คนกลุ่มนี้ผ่านกลุ่มนี้ไม่ผ่านผมตรงไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็เสนอไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับ
มี deadline ไหมครับว่าภายในวันไหนครับที่จะสรุป
deadline ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจสอบเองเราต้องส่งไปยัง องค์กรต่างๆนะครับก็ เขาเขาแต่ละองค์กรก็ถึงทราบถึงความจำเป็นอยู่แล้วว่าจะต้อง เร่งอย่างเต็มที่ในการเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ท่านนายกขอเรียนถามเรื่องศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วประชามติสองครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้นี่ อย่างนี้จะทำยังไงจะไปปรึกษาพรรคประชาชนก่อน
ก็ต้องหารือกับสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดด้วยนะครับว่ามีความเห็นอย่างไร ตอนนี้ผมผมได้ได้เพิ่งได้รับไอ้ทราบข้อมูลนี้ จากทาง ข่าวสารของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับเดี๋ยวขออ่านรายละเอียดแล้วก็ขอ อ สอบถามข้อมูลก่อน
มันมันบางครั้งมันอาจจะเลื่อนสี่เดือนในสี่เดือนมันจะเป็นเงื่อนไขหรือเปล่าว่าขั้นตอน
คนละเรื่องกันนะครับคนละเรื่องกัน
ในการประชุมครม.นัดแรกเราจะตั้งไขเรื่องประชามติเลยไหมครับ
มันมันมันมีไทม์ไลน์ของมันอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกครับได้รับรายงานเรื่องผลประชุม
จี บี ซี
จี บี ซี วันนี้หรือยัง
ที่ก็ถอนอาวุธหนัก
เรื่องการถอนอาวุธหนัก
เดี๋ยวผมผมผมต้องได้รับรายงานโดยตรงจากท่าน พลเอกณัฐพลนะครับ
เป็นท่าทีที่ดีไหมครับ
ตอนนี้ได้รับรายงาน จากสื่อต่างๆทางไลน์แต่ว่า ผมจะ <laughs> ผมจะเอามา refer ไม่ได้จนกว่าท่านพลเอกณัฐพลท่านจะรายงานซึ่งท่านก็ รับปากกับผมแล้วว่ากลับถึงปุ๊บเดี๋ยวท่านก็จะหา โทรโทรมานัดเวลากับผม
เห็นว่ามีประเทศ
จะจะพูดอะไรกับประชาชนไหมคะเรื่องการจัดโผครม.ครั้งนี้ค่ะเพราะทุกคนคาดหวังแล้วก็เห็นโฉมคร่าวๆแล้วว่ามันหน้าตาก็พอดูได้ดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย จะพูดอะไรถึงประชาชนไหมเพราะเขาอาจจะรออยู่อะไรเงี้ย
ก็ก็เราก็เร่งดำเนินการให้เร็วแต่แต่ก็ยังอยู่ในห่วงเวลานะผมผมถามทีมงานตลอดเวลาว่า ต้องทำให้เสร็จในห่วงเวลานะครับแล้วก็ตรงไหนที่มันช้าแล้ว เราจะใช้ กลไกไหนที่จะไปเร่ง นะครับก็ต้องใช้กลไกนั้นไปเร่งแต่แต่ทีมงานก็เปรียบเทียบเพราะตอนนี้มันยังไม่อยู่ในการควบคุมของเรา การตรวจสอบประวัติการ ขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ได้ไม่ได้สังกัดกับรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้อง ก็ก็ได้แต่บอกบอกถึงความจำเป็นว่าขอให้ เร่งตรวจสอบเร็วๆแต่ดีแล้วล่ะครับที่เขาตรวจสอบโดยละเอียด ถ้าถ้าเร่งๆมาเดี๋ยว ตอบมาบอกไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวถึงตัวนายก
อีกแป๊บเดียวไปเจอมันก็ยุ่งยุ่งยุ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขอ ขอให้แบบมีความละเอียดให้มากที่สุดนะครับ
ท่านนายกถามเรื่องสำนักงานกระทรวงกระทรวงมหาดไทยนิดนึงครับ อ่ามันมีประเด็นก็คือจากรัฐบาลที่แล้วที่เขาปลดล็อกเรื่องโป๊กเกอร์ครับทีนี้ของท่านจะมีการทบทวนไหมและอันที่สองคือ กรณีที่นายเบนจามินที่เคยขอสัญชาติในยุคท่านแล้ว ตอนนี้ตกไปแล้วทราบว่ามีการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อไทยแล้วมาขอใหม่ ในยุคท่านจะมีการทบทวน
ให้ผมเข้ากระทรวงก่อนให้ผมเข้ากระทรวงก่อน แต่ทุกท่านคงทราบว่าผม กับเรื่องการพนันผมเคยบอกแล้วว่าที่มันมีอยู่แล้วประเภทกประเภทขออะไรนั้นเนี่ยถ้า ถ้า ถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปซึ่งผมก็ก็ คือจะมาบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดย ใช้การพนันอันนี้ผมก็ต้องเรียนก่อนว่าเอาไว้รอนายกคนอื่นก็แล้วกันนะอย่ารอผมเลยผมผมไม่เห็นด้วยทางนี้นะ
แนวโน้มจะดึงกลับมาเป็นสิ่งผิดกฎหมายไหมครับเรื่องโป๊กเกอร์
ก็ มีนะก็คำตอบก็ตอบไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่าขอขอทราบรายละเอียดก่อนเพราะว่าตอนที่ผมออกมาสองวัน กฎหมายโป๊กเกอร์เข้าเลยเอ้ยไอ้ประกาศโป๊กเกอร์เข้าเลย
ใช่ใช่ ใช่
เขาก็ไม่ได้บอกผมโทรโทรไปถามใครก็ไม่รู้จะไปโทรเพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่แล้วตอนนั้นแต่ตอนนี้เมื่อกลับมา กำลังจะมีตำแหน่งมีมีหน้าที่ก็จะเชิญคนที่ แก้อย่างเช่น น่าจะเป็นเรื่องของกรมการปกครองมั้งเพราะตอนที่ผมอยู่ก็ไม่ยอมบอกว่าไม่ควรทำแต่พอผมไม่อยู่ก็ทำเพราะฉะนั้นผมผมก็ต้องต้องเชิญกรมการปกครองมาถาม
ท่านนายกครับนอกจากสองเรื่องนี้แล้ว
นะ
บุคคลที่ถูกแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมเราจะคืนความเป็นธรรมให้เขาไหมครับ
เราคืนความเป็นธรรมกับทุกคนอยู่แล้วครับ ประเทศอยู่ได้ด้วยธรรมะนะครับ แล้วก็ความยุติธรรม ที่ผ่านมามัน ไม่มีความยุติธรรม แล้วบางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีธรรมะ งั้นเราต้องเอาธรรมะและความยุติธรรม นะครับกลับมา สู่ประเทศของเราอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าจะมีการทบทวนบุคคลที่ถูกแต่งตั้งโยกย้าย
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม
โอเคครับ
ท่านนายกอีกเรื่องค่ะท่านนายกตำแหน่ง
โอเคนะพอแล้วพอแล้ว
ท่านนายกคะโควต้าคนนอก
รัฐมนตรียุติธรรมอีกคนอีกคนหนึ่งค่ะคนนอก
หิวหิวกาแฟแล้วหิว
ท่านท่านนายกคะโควต้าโควต้าคนนอกจะมีการเปิดตัว
อี
สามอ่ะเป็นสามนะเป็นสามแล้วเป็นสามแล้ว
ไม่ต้องตาม
เดี๋ยวเรา
เปิดด่านเปิดด่าน พีทเราเราพิมพ์ อะไรวะ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการแถลงข่าวของ ตัว คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในฐานะนายกรัฐมนตรีรวมถึงตัวของ อ่าว่าที่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์ท่านใหม่นะครับ ตัวของคุณศุภจีสุธรรมพันธ์นะครับ และรวมถึงตัวของคุณเอกนิตินิติทัศน์ประภาสด้วยนะครับ ว่าช่วยว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง การคลังนั่นเองนะครับก็วันนี้แถลงข่าวเปิดตัวหลังจากหารือกับตัวของคุณศุภจีนะครับก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการทำงานและก็เรื่องของ การจะ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลของคุณอนุทินที่มีอายุอยู่ประมาณสี่เดือนนะครับ ตัวของคุณอนุทินเองก็บอกว่า วันนี้นะครับไม่อยากให้มองว่าเป็นพรรคไหนพรรคไหนนะครับหรือมีการแบ่งกันว่านโยบายนี้เป็นนโยบายอะไรแต่เรื่องของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ในรัฐบาลดังกล่าวเนี่ยก็จะมีพรรคเพียงพรรคเดียวคือพรรคประเทศไทยนะครับและพร้อมจะให้การสนับสนุนกับตัวของรัฐมนตรี ที่ดำรงตำแหน่งนะครับ ให้ ได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับส่วนแนวทางการดำเนินนโยบายนะครับตัวของคุณศุภจีเองก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับ อ่า ยังขอไม่ตอบคำถามเพราะยังไม่ได้รับโปรดเกล้านะครับคุณผู้ชมครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่า ในเรื่องของการทำงานนั้นมีเวลาเพียงสั้นๆในระยะเวลาเพียงแค่สี่เดือน ก็จะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่นะครับและขอบคุณทุกกำลังใจในการที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยพร้อมจะตั้งใจทำงานเพื่อประเทศในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ เราจะได้ยังมีการตอบคำถามเรื่องของการทำประชามติที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าให้ทำสามครั้งนะครับโดยการได้มาสสรเนี่ยประชาชนไม่สามารถเข้ามาได้โดยตรงนั้นตัวของคุณอนุทินเองก็บอกว่าก่อนเดี๋ยวจะต้องไปดูกันก่อนนะครับส่วนจะต้องมีการพูดคุยกับพรรคประชาชนหรือไม่ก็เชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการพูดคุยและก็จะต้องมีการวางแผนหารือเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันนะครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของการเปิดชายแดนบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับตัวของคุณอนุทินเองก็บอกว่าเดี๋ยวขอรอรับรายงานจากตัวของพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เข้าไปประชุม จี บี ซี ในวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของชื่อโผครม.เนี่ยที่ยังคงรอในตำแหน่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยคุณอนุทินเองก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับบอกแค่ว่าหิวกาแฟนะครับแล้วก็ เดินไปโดยทันทีนะครับก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงไว้เท่านี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับผมกีทัศน์วิทยาขจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ